صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن تقوى الله جل وعلا هي أساس السعادة وسبيل الفوز في الدنيا والآخرة. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أيها المؤمنون عباد الله ขอเตือนตัวของกระผมเอง และทุกๆท่าน ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริงแล้วการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือ รากฐานที่ดีที่สุด ของความสุข แล้วก็เป็นทางที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เขานั้นได้รับ ชัยชนะทั้งในดุนยา และอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวยืนยันเรื่องนี้ไว้ว่า วะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจา ใครที่เขายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จะทำให้เขานั้น มีทางออก ไม่ว่าเขาจะเผชิญหรือพบกับปัญหาใดๆก็แล้วแต่ ปัญหาเหล่านั้น จะออกด้วยกับ ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ออกด้วยกับทางที่เป็นการฝ่าฝืนต่อพระองค์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังได้กล่าวยืนยันไว้อีกว่า วะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรา และใครที่เขานั้นยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กิจการงานของเขา เรื่องราวของเขา อะไรต่างๆที่เขากำลังเผชิญอยู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ง่ายได้ อัยยูฮัลมุมินูนอิบาดัลลอฮ์ เรื่องราวทั้งหลาย ฟิตนะห์ต่างๆบททดสอบ ความเลวร้าย ที่เกิดขึ้นในสังคม และที่พวกเรานั้นกำลังเผชิญอยู่ หรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญการทดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ นั่นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด หรือ เป็นฟิตนะห์ เป็นความโกลาหลความวุ่นวาย เป็นความเลวร้าย ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ ที่มันถาโถมเข้ามาสู่สังคมผู้ศรัทธาอย่างเรานั้น สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่จะมาแยกแยะ สิ่งที่จะมาจำแนกประเภทของมนุษย์ว่าเขานั้น ยึดมั่น ยืนหยัด ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ มนุษย์ จะจำแนกแยกออก จะรู้ว่าใครเป็นแบบไหนจะรู้ว่าใครเป็นไง ก็ต่อเมื่อ พวกเขาเหล่านั้นประสบพบเจอกับฟิตนะห์ ประสบพบเจอกับปัญหา ประสบพบเจอกับบททดสอบ ใครก็ตามที่เขายืนหยัดยึดมั่น และ อยู่ในศาสนาจริงๆเขาก็จะไม่สะทกสะท้าน เขาก็จะไม่สน ต่อให้เศรษฐกิจมันย่ำแย่ขนาดไหน ต่อให้เรื่องเลวร้ายมันจะมามากขนาดไหน สุดท้ายแล้ว เขาก็ยังคงเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ดี ต่อให้เศรษฐกิจมันดี ต่อให้เรื่องราวในชีวิตมันดี สุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างดี จะให้มันดี มันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดี เราก็ยังคงต้องปฏิบัติในสิ่งที่ เป็นคุณงามความดี ละทิ้งในสิ่งที่เป็นเรื่องฮารอม ปัจจัยยังชีพที่เรา จะต้องแสวงหาไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายหรือว่าดีขนาดไหน เราก็ยังคงต้องยึดมั่นในแนวทางของ หลักบทบัญญัติของอิสลามที่จะต้อง ทำทุกวิถีทางด้วยกับ วิธีการที่ถูกต้อง วิธีการที่ฮาลาล เพราะว่าตอนที่เกิดบททดสอบนั้น มนุษย์จะจำแนกจะแบ่งออกเป็นหลายประเภท อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะไรครับ ฟะมินฮุมมันยะบุดุลลอฮ์ฟะมินฮุมมันยะบุดุลลอฮ์อะลาฮัรฟิน ฟะอินอะศาบะฮูค็อยรัน อิตมะอันนะบิฮิ มันมีบางคนนะ บางกลุ่ม ที่เขานั้นอีหม่านต่ออัลเลาะห์อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ เพียงแค่เผินๆไม่ได้เข้าไปสู่แก่นลึกแก่นแท้ของศาสนา เอาแค่บางส่วน เอาแค่นาม เอาแค่ชื่อ ที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกหลาน มุสลิม แต่ในเชิงปฏิบัติ ในหลักความเชื่อ ในการ ปฏิบัติตนนั้น มันแทบมองไม่เห็น หรือไม่เหลือเค้าโครง มันเป็นเป็นเป็นเพียงแค่คราบ ที่ติดตัวเขามาเพราะว่าเขาเป็นลูกหลานมุสลิมเท่านั้น เวลาเจอเรื่องดีๆมาประสบกับเขา เขาก็ยัง คงถูกนับว่าเป็นเป็นผู้ศรัทธา นะ แต่เมื่อใดก็ตามนะ วะอินอัศาบัตุฮุ ฟิตนะตุน อินกอลบะอะลาวะจฮิคซิรัดดุนยาวัลอาคิเราะห์ซาลิกะฮุวะคุสรซาลิกะฮุวัลคุสรานุลมุบีน แต่เมื่อใดก็ตามที่เขานั้นต้องเจอกับเรื่องเลวร้าย เขาไม่ได้เป็นผู้ที่มีอีมานเขาไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์ เขาก็จะเตลิดเปิดเปิง ถึงขั้น ก้าวเข้าไปสู่การเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา วัลอียาซุบิลลาห์ ขอให้เรานั้นรอดพ้นจากเรื่องเหล่านั้น ดังนั้น ศาสนา ไม่ใช่เอาแค่บางเรื่อง ไม่ใช่เอาแค่บางส่วนเพราะว่าศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้อุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีนั้นมันครอบคลุมไปทุก เรื่องราวในชีวิตตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่ง เข้านอน อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ มีบางประการ มีบางประการ ที่ผู้ศรัทธาอย่างเรานั้นจำเป็นจะต้องรู้ เมื่อเรานั้น ได้พบเจอ ได้เจอกับความเลวร้ายของสังคม ได้เจอกับบททดสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เราอาศัยอยู่นั้น เราต้องเจอกับสถานการณ์ ของเศรษฐกิจ เจอกับการเรียกร้องไปสู่ ความเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่า มันเกือบจะเหมือนเข้าใกล้ความเป็นญาฮิลียะห์เข้าไปทุกทีแล้ว อะไรอะไรก็ต้อง ได้รับอิสระเสรี สิ่งแรกที่ผู้ศรัทธาอย่างเราควรจะต้องรับรู้นั้นก็คืออะไรครับ อันนัลมุอ์มิน ยะอ์ละมุอันนะคอลิกะฮาซัลกาวนวะมูจิดุฮุฮุวัลลอฮุจัลละวะอะลา สิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยนั่นก็คืออะไรครับ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ขึ้นมารวมถึงตัวเราเองด้วย พระองค์จะให้มันเกิดอะไรขึ้น บ้านเมืองจะย่ำแย่ จะข้าวยากหมากแพง อะไรก็แล้วแต่ นั่นก็เป็นสิ่งที่พระองค์อนุมัติให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง เราก็ยังคงเป็นเรา ผู้ศรัทธาก็ยังคงเป็นผู้ศรัทธา ทุกวิธีการที่เราจะอยู่จะแสวงหา มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปด้วยกับ ระบบระเบียบของศาสนาอิสลาม ให้มันเป็นยังไง ก็ให้มันเป็นไปเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์จะให้มันเกิด เพียงแต่เรานั้นมีหน้าที่ เชื่อมั่นยืนหยัดแล้วก็ คงไว้ซึ่ง หลักการของศาสนาอิสลาม ประการที่สอง ที่ผู้ศรัทธาอย่างเรานั้นควรจะ ต้องรับรู้ แล้วก็ ฝังมันไว้ในจิตใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำไมครับจะรับประกัน อันนัลมุอ์มินยะอ์ละมุบิอันนัลลอฮะตะกัฟฟะละบินัศรติลมุอ์มินีน เราจะต้องรู้แล้วก็จะต้องฝังมันไว้ในจิตใจของเราเลยว่าอะไรครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ประการแรกเราทราบดีแล้วว่าอัลลอฮฺเนี่ยสร้างเรามาสร้างทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ มีพระองค์มีมีความประสงค์จะให้เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นแต่ประการที่สองจงรู้ไว้เถิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะรับประกันว่าจะช่วยเหลือผู้ศรัทธาช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ อัลลอฮฺได้กล่าวไว้ว่ายังไงครับ วะกานะฮักกัน อะลัยนานัศรุลมุอ์มินีน วะกานะฮักกันอะลัยนานัศรุลมุอ์มินีน เป็นสิทธิ์ ของมนุษย์ นะเป็นสิทธิ์ของมนุษย์เลยที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือหมายถึงอะไร ที่อัลลอฮฺนั้นจะต้อง ช่วยเหลือ ปกป้องผู้ศรัทธา วะกอละตะอาลาและเราได้บอกว่าอะไรครับยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อินตันซุรุลลอฮะยันซุรกุม วะยุซับบิตอักดามะกุม ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถ้าหากว่าพวกท่านนั้น ช่วยเหลือ ในเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมล่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเหลือเขา วะยุซับบิตอักดามะกุมแล้วก็จะทำให้เขานั้นมีความหนักแน่นมีความยืนหยัดมี มีศาสนาที่มั่นคง นั่นคืออะไรครับนั่นคือผลตอบแทนของอะไร ของสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติลงไปถ้าหากว่าช่วยเหลือ เรื่องราวของอัลลอฮ์แนวทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่ นั่นเรียกว่ากฎของอัลญะซาอูมินจินซิลอามัล ผลตอบแทนมันขึ้นอยู่กับงานที่เราได้ทำลงไปว่าเราทำอะไรไป นั่นคือประการที่สองที่เราจะต้องรู้และก็จะต้องทราบไว้ ว่าอัลลอฮ์นั้นจะ จะช่วยเหลือเราจะรับประกันเราแล้วเราต้องทำยังไง เราจะต้องตะวักกันต่ออัลลอฮ์และก็พยายามทำทุกวิถีทางที่เป็นทางที่ฮาลาล ให้เรานั้น รอดพ้นหรือได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการ อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ประการต่อมา ที่พวกเรานั้นจำเป็นจะต้องรู้ และก็ทราบมัน อย่างดีเลย ว่าทำไมครับ ลันตะมูตะนัฟซุน ฮัตตา ตัสตอฟียะอะญะลุอะญะลุฮุม ไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดหรอกครับ ที่มันจะตายไปก่อน ที่มันจะหมดลมไปก่อน จนกว่าเขาจะใช้ จนกว่าเขาจะใช้อาญัลของเขาจนครบ จนกว่าเขาจะใช้ริสกีที่อัลลอฮ์กำหนดเขียนบันทึกไว้ให้เขาเนี่ยจนหมด ไม่มีใครอดตาย ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เขาถึงอาญัล มนุษย์เราเนี่ย จะไม่มีทางตายจนกว่าริสกีของตัวเองนั้นจะต้องใช้มันจนกว่าจะหมด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะไร อินนัรริซกะลายัตลุบุลอับด อักซะรุมิมมายัตลุบุอะญัลุฮุ แท้จริงแล้ว ปัจจัยยังชีพหรือว่าริสกี มันจะวิ่งมันจะตามหามันจะร้องหาเจ้าของของมันว่าอยู่ที่ไหน ยิ่งกว่าความตายที่มันจะไปหา คนที่เขาถึงอาญัลซะอีก ฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่ เมื่อใดก็ตามที่เราทราบแล้วก็ยึดมั่นแล้วก็รู้ดีแล้วว่า ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะความตายมันก็จะไปถึงเราอยู่ดีแหละไอนามาตะกูนูยุดริกุมุลเมาตุวะลากุนตุมฟีบุรูจิมุชัยยะดะ จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ความตายมันจะไปถึงให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้อยู่ในมักกะฮ์ด้วย ให้อยู่ในที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอา ยุดริกุมุลเมาต์ความตายมันจะไปถึงความตายมันไปได้ทุกที่ แต่มันมีสิ่งที่ ยิ่งกว่าความตายนั้นก็คือริสกีของเรานี่แหละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดว่ามันจะไปหาเจ้าของ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตาย แล้วก็ใช้ริสกีไม่หมด สิ่งที่เราใช้ไปหมดเนี่ยมันก็คือริสกีของเราและสิ่งที่เราเหลือไว้เนี่ยมันไม่ใช่ของเราสุดท้ายมันก็ตกไปเป็น มรดกของลูกหลาน อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ ประการต่อมา สิ่งที่ผู้ศรัทธาอย่างเราควรจะมี แล้วก็จะต้องมันฝังไว้ในสายเลือดของเรานั่นก็คือ ซิกอตุลมุมินีนบิลลาห์ การเชื่อมั่นของผู้ศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชื่อเหลือเกินว่า เราจะอยู่ เราจะรอดเราจะหลุดพ้นจากความยากลำบาก เราจะแก้ปัญหามันได้ ด้วยกับการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ตะวักกัล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่ายังไงครับอัลลซีนะกอละละฮุนนาสุอินนันนาสกอดญะมะอูละกุมฟัคชาวฮุมฟะซาดะฮุมอีมานะวะกาลูฮัสบุนัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีล มีคนมากล่าวกับท่านนบีมาบอกว่าอะไรครับ หลังจากจบสิ้นสงคราม อุฮุดไปแล้วเนี่ย ว่า พวกมุชริกีนมักกะเนี่ย มันจะกลับมามันจะเกณฑ์ไพร่พลมามันจะมา บุก หลังจากที่มุสลิมเนี่ยแพ้ไปแล้ว ท่านนบีบอกว่าไงครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าท่านนบีท่านนบีพูดว่าไง ฮัสบุนัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีล เพียงพอแล้วเรามีอัลลอฮ์พอแล้ว แล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ที่ตอบรับการมอบหมายของเรา อัลลอฮ์คือผู้ที่ดีที่สุดที่จะตอบรับการมอบหมายของเรา มีปรากฏรายงานใน หะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีว่า อันอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากาละ ฮัสบุนัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีล กาละฮาอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามฮีนะอุลกิยะฟินนาร์ คำว่าฮัสบุนัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีลเนี่ย เรามีอัลลอฮ์เนี่ยเพียงพอแล้ว แล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ที่ดีที่สุดที่จะตอบรับการมอบหมายของเรา คนที่กล่าวคำนี้รู้ไหมใคร ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามในตอนที่ถูกโยนลงไปในไฟเพื่อที่จะเผามัน สุดท้ายแล้ว ท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้รอดพ้นจากการ จากการเผา โดยกับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุลนายานารุกูนีบัรดัน วะซะลามันอะลาอิบรอฮีม อัลลอฮ์ก็ใช้ให้ไฟนั้น ให้ความปลอดภัยกับกับนบีอิบรอฮีมเพราะไฟนั้นมันเป็นมัคลุกเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาอัลลอฮ์นั้นเป็นข้าเล็กเป็นเจ้าของทุกๆสรรพสิ่ง หะดีษเขาก็ได้เล่าต่อว่าอะไรครับ วะกอละฮามุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮีนะ ฮีนะกอลูอินนันนาสกัดญะมะอูละกุมฟัคชาวฮุม และท่านนบีก็กล่าวท่านนบีมุฮัมมัดก็กล่าวคำนี้เช่นกันในตอนที่คนมาบอกข่าวว่าจะมีข้าศึกมาบุกเขารวมพลกันมาแล้ว ให้กลัวพวกเขาถามว่านบีกลัวไหม เปล่าเลยในทางกลับกันซาดะฮุมอีมานันมันยิ่งทำให้อีมานนั้นเพิ่มขึ้นวะกอลูฮัสบุนัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีลเรามีอัลลอฮ์นะพอ อัยยูฮัลมุมินูนอิบาดัลลอฮ์ ประการที่ตามติดต่อกันมาเลย นั้นผู้ศรัทธาอย่างเรานั้นจำไหมนะ จะต้อง เรียกได้ว่าตลอดไป เป็นอย่างนี้เรื่อยไปและก็มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนั้นก็คือการที่เรานั้นจะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามอบหมายต่อใครครับ วะตะวักกัลอะลัลฮัยลลซีลายะมูต เราอ่านกุรอานเนี่ยวะตะวักกัลอะลัลฮัยลลซีลายะมูต จงทำไมให้ตะวักกัลให้มอบหมาย ต่อผู้ที่ มีชีวิตอยู่อันเป็นนิรันดร์แล้วก็จะไม่มีวันตายเป็นอันขาดใครล่ะที่ไม่มีวันตายมนุษย์เนี่ยต้องตายสัตว์เนี่ยต้องตายมลาอิกะฮ์นี่ก็ต้องตาย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่ต่อไปไม่มีวันสูญสลาย ดังนั้นการที่เราตะวักกัลมอบหมายต่อพระองค์นั้น แน่นอนว่ามันจะเพียงพอแล้วแล้วก็มันจะสำเร็จ และเราเพียงแค่ ปฏิบัตินะ ด้วยกับวิธีทางที่เป็นทางที่ฮาลาลแล้วเราก็จะพบกับ ผลสำเร็จ ประการสุดท้ายที่อยากจะกล่าวยะละมุลมุอ์มินอันนัลลอฮะกอรีบุน มินอิบาดิ และจงรู้ไว้เถิดครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ตัวตนของพระองค์ซาตุลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยอยู่เหนือชั้นฟ้าสูงที่สุดของสรรพสิ่งทั้งหลายแล้ว แต่พระองค์นั้นเนี่ยอยู่ใกล้กับเราหมายถึงอะไรได้ยินหมดรู้หมดเราร้องทุกข์อะไรกับพระองค์เราขออะไรกับพระองค์ ความรู้ความรอบรู้ของพระองค์นั้นอยู่ใกล้กับเรา ดังนั้นทำไมครับจงขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิซาซะอะละกะอิบาดี อันนีฟะอินนีกอรีบ อุญีบุดะอวะตัดดาอิซาดะอาน เมื่อบ่าวถามถึง ถึงใครถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อัลลอฮฺเนี่ยทำไมอยู่ใกล้ อุญีบุดะอวะตัดดาอิ แล้วก็จะตอบรับการวิงวอนขอของผู้ที่ขอ ดังนั้นจงขอ จงขอ แล้วก็จงขอ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้ไปขอกับสิ่งอื่นใด เพราะนั่นมันหมายถึงการที่คุณนั้นปันใจ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่สิ่งอื่นมันเรียกว่าชิริก อัยยูฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้ตรัสกล่าวกล่าวไว้อีกว่าอะไรครับ อัมมันยูจีบุลมุตตัรอิซาดะอาฮูวะยักชิฟุสซู ใครมันจะมีใครหน้าไหนอีกที่จะตอบรับคำวิงวอนขอของคนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่ วะยักชิฟุสซูแล้วก็มีใครที่จะ ขจัดปัดเป่าเรื่องเลวร้ายได้ มีใครหน้าไหนที่ทำได้บ้าง ถ้าไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น นัสอัลุลลอฮ์จัลลวะอะลาบิอัสมาอิฮิลฮุสนาวะซิฟาติฮิลอุลยาวะซิฟาติฮิลอุลา อันยุซับบิตะกุลูบะนาญะมีอันอะลาฏออะติฮิ วะอันยุอีซะนามินัลฟิตันกุลลฮามาฎะฮะรมินฮาวะมาบะตัน วะอันยะฮฟะฎะอะลัยนาดีนะนา วะอีมานะนา วะอัลลายักิลนาอิลลาอิลัยฮิ اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عباد الله اتقوا الله فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าผู้ใดก็ตามที่เขานั้นได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์จะชี้แนะเขานั้นไปสู่หนทางที่ดี และจะนำเขาสู่เรื่องราวที่ดีไม่ว่าจะเรื่องของดุนยาหรือว่าจะเป็นเรื่องของอาคิเราะห์ ผู้ศรัทธาทั้งหลาย อย่างที่บอก เราเป็นผู้ศรัทธาเราก็ยังคงเป็นเรา ให้มันเกิดความเลวร้ายเข้ามา ให้มัน มีสถานการณ์คับขันขนาดไหนต้องเจอบททดสอบอะไรสุดท้ายเราก็ยังคงเป็นเราเรายังคงเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติแต่ใน แสวงหาในสิ่งที่ฮาลาลด้วยกับวิธีการที่ฮาลาล เรายังคงยึดมั่นอยู่กับแนวทางของพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาเรามอบหมาย และเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะช่วยเหลือเราในทุกๆปัญหา เมื่อใดก็ตามที่เรายังคงเป็นผู้ยำเกรงพระองค์ก็จะช่วยเหลือเราวะมัยยะตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจะ วะมัยวะมัยยะตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอ ทุกๆปัญหาก็จะออกด้วยกับความยำเกรงการต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด كما صليت وصلوا رحم وصلوا رحمكم الله على محمد بن عبد الله كما أمركم الله بذلك في كتابه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن نورين وأبي السبطين علي وارض الله وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين اللهم انصر من نصر دينك اللهم انصر من نصر دينك اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم انصرهم اللهم أيدهم بتأييدك واحفظهم بحفظك واكلهم برعايتك وعنايتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم وعليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك اللهم خالف بين قلوبهم وشتت شملهم وألق الرعب في قلوبهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أصلح ذات بيننا اللهم أصلح لنا اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وأموالنا وذرياتنا واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله أوله وآخره سره وعلنه. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وأنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم اغفر ذنوب المذنبين من المسلمين اللهم اغفر ذنوب المذنبين من المسلمين وتب على التائبين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا تحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا وأغثنا اللهم اسقنا وأغثنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان اللهم أغث قلوبنا بالإيمان وديارنا بالمطر. اللهم بك آمنا ولك استجبنا. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.